นักวิชาการเปิดเผยเสียงสะท้อนจากพื้นที่น้ำท่วมหาดใหญ่ ว่าชาวบ้านเนี่ยเขาต้องการความร่วมมือมากกว่าความขัดแย้งครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรเชษฐาทรัพย์เย็น เป็นอาจารย์ประจำภาควิชาการบริหารและการจัดการเมืองมหาวิทยาลัยพัฒนามหานครมหาวิทยาลัยนวมินทราธิราช ให้ข้อมูลว่าหลังจากได้รับฟังพูดคุยแลกเปลี่ยนข้อมูลกับกลุ่มต่างๆสิ่งที่สะท้อนออกมาอย่างชัดเจนคือความต้องการให้ทุกฝ่ายร่วมมือกันอย่างเต็มที่โดยไม่มีสิ่งอื่นใดเข้ามาบดบังภารกิจช่วยเหลือประชาชน จากการพูดคุยกับครัวเรือนที่สูญเสียทรัพย์สินบ้านเรือนและไม่สามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติ อาจารย์เชษฐาเปิดเผยว่าประชาชนส่วนใหญ่ไม่ต้องการเห็นประเด็นการเมืองเข้ามาแทรกแซงในช่วงเวลาที่ทุกคนกำลังเผชิญความยากลำบากใครช่วยลงมาช่วยเลยคนพื้นที่สนับสนุนหมด หลายคนบอกอย่างตรงไปตรงมาว่าตอนนี้ทุกคนเดือดร้อนเหมือนกันจึงอยากให้ทุกฝ่ายมองไปในทิศทางของการช่วยเหลือมากกว่าเอาปัญหาของพวกเขาไปโจมตีกันทางการเมือง ช่วงนี้เป็นช่วงที่ชาวหาดใหญ่ต้องการนักการเมืองทุกสีทุกค่ายมาช่วยฟื้นฟูจึงอยากเห็นความร่วมมือกันมากกว่าที่จะมุ่งดิสเครดิตทางการเมืองบ้านเมืองควรอยู่เหนือการเมืองในช่วงวิกฤตของประเทศ ประชาชนต้องการให้การบริหารจัดการในภาวะฉุกเฉินเดินหน้าต่ออย่างต่อเนื่องไม่ถูกเบี่ยงเบนความสนใจไม่สะดุดจากความขัดแย้งและไม่ถูกทำให้เป็นประเด็นที่ทำให้สังคมขยายความแตกแยกมากขึ้นรัฐบาลเองต้องเข้มแข็งและรวดเร็วแน่นอนว่าชาวหาดใหญ่ยังคงให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ทุกหน่วย อาจารย์เชษฐาบอกว่าแม้ประชาชนจำนวนมากจะประสบความเสียหายรุนแรงทั้งด้านทรัพย์สินการทำมาหากินและสภาพจิตใจแต่ในอีกด้านหนึ่งชาวบ้านก็สะท้อนว่าขอบคุณ และ เป็นกำลังใจให้แก่เจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายที่ยังทำงานต่อเนื่องตลอดหลายวันไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองกู้ภัยทหารตำรวจอปพรอสมรวมถึงอาสาสมัครจากหลายจังหวัดที่ระดมกำลังกันเข้ามาช่วยเหลือ อาจารย์เชษฐาบอกว่าประชาชนส่วนใหญ่เข้าใจว่าเจ้าหน้าที่ทุกคนกำลังทำงานเต็มความสามารถจึงอยากเห็นบรรยากาศที่เอื้อให้การทำงานเป็นไปโดยราบรื่นไม่ถูกดึงไปเป็นประเด็นอื่นจนวุ่นวายไปหมดในสถานการณ์ภัยพิบัติการสื่อสารและความร่วมมือจากทุกภาคส่วนมีผลอย่างมากต่อการฟื้นฟูทั้งในระยะฉุกเฉินและระยะยาวการวิพากษ์วิจารณ์สามารถมีได้แต่ควรอยู่บนฐานของข้อมูลข้อเท็จจริงและไม่ทำให้เจ้าหน้าที่หรือประชาชนในพื้นที่เกิดความรู้สึกแตกแยกหรือถูกใช้ประโยชน์ทางการเมืองในช่วงเวลาที่ไม่เหมาะสม นอกจากนี้อาจารย์เชษฐามองว่าหากทุกฝ่ายร่วมกันลดความตึงเครียดทางการเมืองและเพิ่มพื้นที่ให้แก่การทำงานของหน่วยงานต่างๆการฟื้นฟูเมืองหาดใหญ่และจังหวัดอื่นๆที่ได้รับผลกระทบนั้นจะสามารถดำเนินไปได้อย่างมีประสิทธิภาพและตอบสนองต่อประชาชนได้มากกว่าเสียงสะท้อนจากชาวบ้านจำนวนมากไม่ได้จำกัดอยู่เพียงข้อกังวลด้านการเมืองแต่ยังรวมถึงการคาดหวังต่อการฟื้นฟูเช่นการเร่งคืนระบบไฟฟ้าประปาการเก็บขยะและทำความสะอาดเมืองการซ่อมแซมระบบสาธารณูปโภครวมไปถึงมาตรการเยียวยาและสนับสนุนทางเศรษฐกิจหลังน้ำลดประชาชนส่วนใหญ่ย้ำว่าต้องการให้การฟื้นฟูเป็นไปอย่างรวดเร็วเป็นระบบและโปร่งใสโดยหวังว่าการเมืองจะไม่เข้าแทรกแซงในระดับที่ทำให้การช่วยเหลือประชาชนล่าช้ากว่าที่ควร เพราะฉะนั้น ไอ้พวกที่ท้าทายว่านายกมึงลาออกไปเลยมึงยุบสภาเลยมึงหุบปากก่อน เพราะท่านนายกยุบสภาจะอยู่ในสภาพรักษาการอำนาจในการสั่งการจัดการ ดูแลประชาชนในภาวะวิกฤตจะบกพร่อง จะมีจำกัด บอกว่างั้นให้ข้าราชการทำเออไอ้ที่ผ่านมาเนี่ยก็ข้าราชการไม่ใช่เหรอก็องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไม่ใช่เหรอที่นำมาสู่วิกฤตได้ขนาดนี้ ดังนั้นเพลาๆการเมืองกันลงมาบ้างครับ